รู้ไหมคะว่าไส้เลื่อนเกิดขึ้นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย หลายคนอาจเข้าใจผิดนะคะว่าไส้เลื่อนสามารถเกิดขึ้นได้กับผู้ชายเท่านั้น แต่จริงๆแล้วผู้หญิงก็สามารถเป็นไส้เลื่อนได้เช่นกันค่ะ ไส้เลื่อนเกิดจากอะไร ไส้เลื่อนเกิดจากผนังของช่องท้องอ่อนแรงมาตั้งแต่เกิด หรืออาจจะเกิดจากผู้ป่วยที่เคยได้รับการผ่าตัดบริเวณช่องท้องทำให้ช่องท้องบริเวณนั้นอ่อนแอ ในบางกรณีอาจเกิดขึ้นจากที่แรงดันในช่องท้องมีมากกว่าปกติ อย่างเช่น การไอ จาม หรือยกของหนักทำให้ลำไส้หรือไขมันที่เกาะกลุ่มอยู่ในบริเวณนั้นเลื่อนออกมาจากตำแหน่งเดิม แล้วอาการของไส้เลื่อนเป็นยังไง ในช่วงระยะแรกๆของการเริ่มต้นเป็นไส้เลื่อนนะคะ ผู้ป่วยจะไม่มีอาการแสดงหรือว่ามีอาการเจ็บปวดใดๆ อาการของไส้เลื่อนเป็นยังไง ในช่วงระยะแรกๆของการเป็นไส้เลื่อนนะคะ ผู้ป่วยมักจะไม่แสดงอาการเจ็บปวดใดๆออกมาให้เห็นชัดเจน จะต้องอาศัยการตรวจร่างกายจากลักษณะภายนอกเป็นหลัก อย่างเช่น มีก้อนตุงๆนูนออกมาจากบริเวณที่เคยผ่าตัด หรือบริเวณขาหนีบ หากปล่อยเอาไว้ไม่รีบทำการรักษา ก็จะเริ่มมีอาการจุกปวด แน่น ปวดแสบปวดร้อน บริเวณที่มีก้อนตุงนูนออกมา ซึ่งเป็นอาการรุนแรงที่จะต้องได้รับการผ่าตัดด่วนค่ะ ไส้เลื่อนเกิดขึ้นได้ในบริเวณไหนบ้าง ไส้เลื่อนสามารถเกิดขึ้นได้ในหลายตำแหน่งของร่างกาย อย่างเช่น ในตำแหน่งบริเวณที่เคยผ่าตัด ไส้เลื่อนบริเวณสะดือที่เคลื่อนตัวนูนออกมาบริเวณกลางหน้าท้อง ไส้เลื่อนที่บริเวณขาหนีบทั้งซ้ายและขวา หรือไส้เลื่อนบริเวณถุงอัณฑะซึ่งเกิดขึ้นจากความผิดปกติของผนังช่องท้องตั้งแต่เกิด และไส้เลื่อนบริเวณขาหนีบเป็นไส้เลื่อนที่พบได้บ่อยและมากที่สุดค่ะ จึงทำให้หลายๆ คนเข้าใจผิดว่าไส้เลื่อนเกิดขึ้นได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้น ผู้หญิงเป็นไส้เลื่อนได้หรือไม่ ไส้เลื่อนนอกจากจะเกิดขึ้นได้จากหลายส่วนในร่างกายแล้ว ทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็สามารถเป็นไส้เลื่อนได้เช่นกันค่ะ แต่จะพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง เนื่องจากที่ผู้ชายบริเวณขาหนีบนะคะ จะมีช่องถุงอัณฑะที่อ่อนแรงได้ง่าย จึงทำให้มีโอกาสเกิดไส้เลื่อนได้มากกว่าผู้หญิง ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดไส้เลื่อนในผู้หญิงก็เกิดจากที่ยกของหนัก หรือเกิดจากการผ่าตัดคลอดบุตรขณะตั้งครรภ์นั่นเอง ซึ่งทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องอ่อนแรงจนเกิดไส้เลื่อนขึ้นมาได้ อันตรายที่เกิดจากไส้เลื่อน ไส้เลื่อนเป็นภาวะที่ไม่อันตรายค่ะ แต่ก็ไม่ควรที่จะปล่อยทิ้งไว้นาน เพราะจะทำให้ลำไส้ทะลุผนังออกมา เกิดการบีบรัดตัวนานมากขึ้น ทำให้ลำไส้ขาดเลือดไปเลี้ยง และเกิดลำไส้เน่า ลำไส้ตายตามมา และอาจจะเกิดการติดเชื้อทำให้เสียชีวิตในที่สุด ซึ่งในกรณีนี้นะคะ จะต้องทำการรักษาโดยการผ่าตัดโดยด่วนที่สุดค่ะ เพราะถ้าหากไม่ทำการรักษาแล้ว อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อและเสียชีวิตได้ในที่สุด